สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พี่ยามพามาดูประแจปากตายรุ่นเก่าๆของ KTC บังเอิญก็ไปดูในเพจเครื่องมือช่าง ก็มีคนถามว่าเอ๊ะ KTC กับโคเคนเนี่ยสองยี่ห้อเนี่ยรุ่นไหน ประสิทธิภาพดีกว่ากัน หรือชื่อเสียงของใครดีกว่ากัน ต้องบอกว่าในมุมมองของพี่ยามเองนะ KTC กับโคเคนเนี่ยก็ไม่ทิ้งห่างกันหรอก มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเหมือนกัน รุ่นที่เห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นรุ่น generation ที่ 2 มีการวางขายหน้าตาแบบนี้ยาวนานประมาณ 40 ปีตั้งแต่ปี 1960 จนกระทั่งถึงปี 2000 เลย จะเห็นว่าหน้าตาของ ประแจปากตายเนี่ยออกรูปแบบมาทรงแบบว่าดูโบราณโบราณไปหน่อยนะ ถ้าดูละเอียดลึกๆตามข้อมูลที่มีคนเขารวบรวมไว้ในเว็บไซต์เนี่ยนะครับจะเห็นว่า มีการปั๊มบนตัวประแจเนี่ยทั้งโลโก้ KTC เล็ก KTC ใหญ่ มีทั้งเขียนว่า Kyoto Tool มีเขียน Kyoto KTC Kyoto Tool Company Limited โหครับมีหลายโมเดลมากเลย แต่ขอให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นของแท้ทั้งหมดเลย นะครับก็แสดงเห็นว่า KTC เองก็มี ประวัติศาสตร์ในการทำตัวประแจแหวนข้างมาอย่างยาวนานเลย ถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังทำตัวประแจแหวนข้างออกมาขายอยู่ แต่ในรุ่นในมือพี่ยามเนี่ยเป็นรุ่นมือสอง ถ้าเกิดใครเจอนะร้านญี่ปุ่นมือสองลองหาซื้อไว้ใช้ก็ได้ แถมท้ายนิดนึงเมื่อกี้พี่ยามเปรียบเทียบระหว่าง KTC กับโคเคนเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า โคเคนมีแหวนข้างปากตายไม่กี่ตัว ในโมเดลเนี่ยจะมีรุ่น 410 ถ้าพี่ยามจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่เบต้าเป็นคนทำให้ โคเคนไม่มีแหวนข้างปากตายหลากหลายเหมือน KTC ครับ แต่เป็นพวกลูกบล็อก พวกด้ามขันฟรีเนี่ยโคเคนเขาก็มีพอๆ KTC แหละ อันนี้คือข้อแตกต่าง เพราะนั้นถ้าเกิด ใครหาประแจปากตายแนะนำเลยครับ ต้อง KTC ครับ และติดตามชมเครื่องมือช่างเก่าๆที่พยายามจะนำมารีวิวพร้อมกับเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเครื่องมือช่างได้จากช่องเราข้าวลิ้นช่างสวัสดีครับ